สวัสดีครับผมวันนี้ก็แนะนำวิธีการใช้รถ BYD ATTO ทรี นะครับ หรือ ATTO 3 โดยตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ย ผมก็เวลาขึ้นรถก็จะใช้ฟังก์ชันอยู่ สาม สาม ตัวนะครับ เพื่อปิดไม่ให้เกิดอันตราย เนื่องจาก ขี้เกียจไปรออะไรนาน โรงงานยังสร้างไม่เสร็จที่ระยองนะครับ หกร้อย กว่าไร่เนี่ยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาบอก เพื่อนๆพี่น้องที่ใช้รถยนต์ BYD ATTO ทรี ซึ่งวิธีการสังเกตนะครับ และการตั้งค่าเนี่ย ก็เป็นไปตาม ที่ผมจะเสนอนี้นะครับผม ก็ลองดูนะครับ ก็ตั้งแต่รับรถมาพฤศจิกายน นะครับธันวามกรามาเรื่อย จนถึงวันนี้ก็โอเค แต่เมื่อก่อนไม่มีความรู้มันก็เกิดปัญหาเช่นกัน เช่นการถอยหลังเบรกอัตโนมัติการ เปลี่ยนเลนโดยการดึงพวงมาลัยนะฮะระบบต่างๆนะ ว่ารถเมืองไทยมันหนาแน่นยิ่งช่วงเทศกาลเนี่ย นะครับ ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวัง ครับผม ที่เมนู เอ ดี เอ เอส เนี่ยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันแท็บฟังก์ชันช่วยการขับขี่ มาที่ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถเนี่ยครับ มี Second by ตรงนี้นะครับ แตะไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือผมปิดไว้ นะครับ ฟังก์ชัน ช่วยสำหรับเลน อาจจะมีการเตือนและการป้องกัน สมมติว่าผมแก้เป็นการเตือน นะครับ มาดูที่หน้าจอเล็กก็จะขึ้นว่ามีรูปเลนแล้วเห็นไหมครับ มีรูปรถซึ่งเดิมเดิมไม่มีนะครับเมื่อกี้นะเพราะผมปิดมันไว้ ถ้าผมไปปิดมัน นะครับ ไปแตะปิด อ่า เนี่ยก็ปิดการใช้การรักษาระบบช่องทางเดินรถหรือเลน lane keeping นะครับผมภาษาอังกฤษ มันก็จะหายไปอย่างนี้ นะครับ ส่วนโหมดการแจ้งเตือนของของอะไร ฟังก์ชันช่วยสำหรับเลนเนี่ย เช่นถ้าเราขับออกนอกเลนก็ใช้เสียง ใช้การสั่นสะเทือนในพวงมาลัยบอกเราหรือทั้งคู่ก็ได้ทั้งเสียงทั้งพวงมาลัย นะซึ่งฟังก์ชันข้างด้านล่างที่ผมชี้อยู่ขณะนี้มันจะเป็นฟังก์ชันย่อยของไอ้ตัวบนนี่ นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลา เวลาผมไม่ใช้งานผมก็แค่ปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็ผมก็ปิดตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค นี่ครับปิดตกลงไป นะครับ ก็จะขึ้นฟังก์ชันอย่างนี้คือการปิด รูปรถที่หน้าจอเลนก็จะไม่มีนะครับ ก็จะเป็นการ ขับขี่โดย โชเฟอร์อย่างเดียวใช้สมรรถนะความสามารถของโชเฟอร์ นะครับ ผมเนี่ยชอบข้ามเลนก็คือรักษารัศมีวงโคจร ตรงช่วงทางโค้งมันจะตัดเลนเข้าในสุดอะ แต่ถ้าไม่ปิดตัวนี้มันจะพวงมาลัยมันจะดึงกลับนั่นเองนะครับ ที่พอปิดแล้วเราสามารถบีบรัศมี ทางโค้งได้ นะฮะก็สะดวกไปอย่างนึง เพราะทุกครั้งที่ผมขับเนี่ยผมจะต้องปิดตัวนี้ปิดแบบที่โชว์อยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับ อ่ะหนึ่งฟังก์ชันที่ปิดไปนะครับผม ต่อมานะครับที่ฟังก์ชัน เอ ดี เอ เอส ก็ไปที่แท็บที่สอง ความปลอดภัยเชิงรุกนี่นะครับ แตะลงไปนะครับผม นี่ครับ ระบบช่วยเตือนการชนล่วงหน้าเนี่ย หรือ พี ซี ดับเบิลยู เนี่ยนะฮะ เราก็จะปิดเช่นกัน เวลาปิดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดตกลงไป เนี่ย ผมก็จะปิด ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ อันนี้ก็คือรถเขา ใครตัดหน้าเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังหรืออะไรประมาณนี้นะ ที่ผมเคยเจอเมื่อก่อนผมไม่รู้อะ รถมันก็จะเบรกให้ นี่ไอ้คันข้างหลังมันจะชนก้นเนาะนะฮะ เพราะว่า ไฟเบรกไม่ติดแล้วก็ไม่นึกนึกว่าจะเบรกเบรกแบบคาดฝันอะไรประมาณประมาณนี้นะ เราก็จะปิดตัวนี้ให้เช่นกันนะครับผม อ่า อันนี้ผมปิดไปแล้วหนึ่งฟังก์ชันสองฟังก์ชันสามฟังก์ชันใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นเวลามาดูมาตรวัดหน้าจอคนขับเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีรูปรถช่องทางการรักษาเลนนั่น แล้วก็การที่ให้รถตัดสินใจช่วยเบรก ซึ่งหลายท่านเพื่อนพี่น้องที่ใช้ BYD บอกว่าก็ดีครับปลอดภัยแต่สำหรับผมนะครับ ในความคิดส่วนตัวผมนะ ก็คือรถเมืองไทยอ่ะ <laughs> การขับขี่ยังไม่มีวินัยพอสมควรนะ ผมพูดประมาณนี้ ก็คือทำให้ขับเองดีกว่านะฮะ ตัดสินใจนี่เอง ผมก็ใช้มาตั้งแต่เริ่มเริ่มรู้รู้นะว่า เออ เคยขับไปแล้วมันเบรกเองข้างหลังเกือบชนท้ายเอานะฮะ อะไรประมาณนี้ ผมก็จะไม่ไปยุ่งของ เพราะฉะนั้นสามฟังก์ชันนี้คืออันนี้หนึ่ง สอง แล้วก็ฟังก์ชันช่วยขับขี่ตรงที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ผมปิดไปแล้วนะตรงเนี้ย เนี่ยพอปิดตรงนี้ก็ที่บอกไปแล้วก็จะไม่ขึ้นรูปรถที่หน้าจอเนี้ยรูป lane keeping นะฮะ เพราะฉะนั้นสามอันนี้ผมจะปิดเสมอตั้งแต่ใช้รถมานะครับ แต่ว่าระบบความปลอดภัยเชิงรุกเนี่ย ระบบช่วย อันนี้มันบอกระบบช่วยบอด ที่จริงมันเป็นระบบช่วยจอดนะครับผม อันนี้อันนี้ไม่ไปยุ่งเขานะครับ เห็นไหมฮะ จุดอับสายตาเวลาถอยนะครับ จุดอับสายตาเวลาถอยก็จะอยู่ที่แป้น control นี้ด้วยอยู่ที่แป้น control นี้ด้วยก็คือปุ่มนี้ครับ เนี่ย จุดอับช่วยถอยนะ ซึ่งผมเปิดไว้เห็นไหมไฟสีส้มขึ้นนะครับ แต่ถ้าผมปิดตรงเนี้ยไฟสีส้มที่เมื่อกี้หน้า control หลักก็จะ control เกียร์ก็จะดับไปด้วยเพราะทุกฟังก์ชันตรงนี้ผมจะผมจะเปิดไว้นะครับจุดอับสายตา เวลาถอยหลังปั๊บมีรถวิ่งผ่านมาเนี่ย เขาก็จะเตือนเราแล้วก็คำเตือนการเปิดประตู ประตูด้านหลังนะครับรถระวังด้านหลังนะครับ อย่างเงี้ยการเตือนในจุดอับสายตาขณะถอยหลังพวกนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ผมเคยเจอมา คือผมขับเลยปั๊มปั๊มชาร์จมาประมาณทักยี่สิบเมตรประมาณเนี้ยแล้วก็รถหลังไม่ค่อยมี ผมก็ตัดสินใจถอยไปบนไหล่ทาง แต่ว่ารถมันวิ่ง เดินหน้าไปมาทางด้านหลังมันก็จะเบรกเบรกแบบ เอียดนะฮะเรียกว่ายางดำบนถนนละ อันนี้ก็มีประโยชน์นะก็เอาไว้ไม่ไปยุ่งเขาเรื่องพวกนี้นะครับ ก็ออกไปนะครับผม โอเคก็สรุปว่า <laughs> ปิดสามฟังก์ชันหลัก คือหนึ่งอันนี้นะครับสองอันนี้ แล้วก็ฟังก์ชันช่วยขับขี่ก็คือ Lane Keeping อันนี้ ซึ่ง Lane Keeping หน้าจอตรงนี้นะครับผม มันก็จะไม่ขึ้นที่มาตรวัดคนขับนี้ ทั้งหมดสามฟังก์ชันนี้มันจะเป็นหลักของการขับ ด้วย ความสามารถของโชเฟอร์โดยแท้จริง โดยไม่ให้รถนี้เข้าไปตัดสินใจ ทำให้เนื่องจากเมืองไทย วินัยการขับขี่สำหรับผมซึ่งเคยเป็นครูบาอาจารย์นี่ผมถือว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากมายผมดู เพราะฉะนั้นการจราจรก็ความมีวินัยการรักษากฎอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตัดสินใจขับด้วยตนเองดีกว่านะครับแก๊ปเกิบก็ขับไวนะครับกลัวอาหารบูดหรือไงก็ไม่ทราบได้ มันมาเฉี่ยวเซ็นเซอร์มันก็เบรกให้อะไรเงี้ยซึ่งผมเคยเจอมาแล้วทั้งนั้นก็เลย ทุกวันนี้ก็เสนอพี่น้องผู้ใช้ BYD ATTO ทรี เนี่ยว่า ขับด้วยความสามารถตนเองดีที่สุดนะครับเนื่องจากขี้เกียจรออะไรแล้วก็โรงงานไม่รู้เสร็จเมื่อไหร่ ปัจจุบันการใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็มากมายขึ้นทุกวันนะครับ กำลังออกมาอีกเยอะแยะ วันนี้ก็วันหยุดหกวัน นะครับ นะฮะวันที่สาม สามสิบวันนี้วันเสาร์ นะครับก็รถเยอะแยะตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มคุณเท่งชะอำเนี่ย
ยี่สิบเก้าค่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเลยโอ้โหแฟนบอกยี่สิบเก้านะครับ เออยี่สิบเก้า วันเสาร์นะ เมื่อวันศุกร์วันที่ยี่สิบแปดวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองแหมลืมครับผม อ่ะโอเคครับ ครับผมจากการสังเกตหน้าจอนะจะเห็นว่าไม่มีรูป เลนนะครับกับรูปรถเพราะว่าผมไปปิดมันไว้ นะครับ